เขียวชนแดง มวยตรงรุ่น RX 9060 XT 16 กิกเจอกับ 5060 Ti 16 กิกจะเป็นยังไง วันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ปอ iHAVECPU นะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยเรื่องของการ์ดจอเนาะที่ออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหตีกันยับนะครับเอาตรงๆเลยนะผมจะบอกว่ามันขายดีทั้งคู่นะทั้งค่ายเขียวแล้วก็ค่ายแดงหลังจากที่เราได้ไลฟ์สดไปในวันที่มันเปิดตัว ก็บอกว่าทุกวันนี้เนี่ย 5060 Ti ตัว 16 กิกก็ยังคงขายดี แล้วก็ RX 9060 XT ตัว 16 กิกเนี่ยก็ยังคงขายดีเช่นเดียวกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วในปัจจุบันเราต้องยอมรับว่า VRAM 8 กิกเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญที่เกมเมอร์ส่วนใหญ่หรือว่าคนส่วนใหญ่มองว่าเฮ้ยเผื่อไว้ก่อนดีกว่า เพิ่มไว้ก่อนดีกว่า คือ Full HD เนี่ย8กิกยังคงพอ แต่ 16 กิกมันยังคงอุ่นใจกว่า เพราะว่ามีบางเกมที่กินแรมมากกว่า8กิกที่ Full HD บางเกมก็กินไม่ถึง บางเกมก็กินเยอะเกิน8กิกไป แต่ก็ไม่มีผลอะไรก็มี บางเกมกินเยอะเกิน8กิกเข้าไป paging ไฟล์บนแรมก็มีดังนั้นเนี่ยถ้าส่วนตัวผมเลือกได้ก็คงเลือก 16 กิกแต่บางทีบางครั้งเนี่ยราคามันก็ diff กัน 2-3 พันในแต่ละรุ่นนะ8กิกกับ 16 กิกทำให้ผู้บริโภคส่วนใหญ่เขาเลือกที่จะเจ็บแต่จบ พอมันเจ็บแต่จบแล้วเนี่ยคำว่าเพิ่มอีกนิดมันเลยกลายเป็นวลีที่เพิ่มอีกนิดเถอะเพิ่มเป็น 16 กิกเถอะแล้วมันจบไปใช่ไหมก็เลยทำให้เราก็ไม่แปลกใจว่าทำไม 5060 Ti หรือแม้กระทั่ง 9060 XT ตัว 16 กิกถึงดังกว่า หรือว่ามาแรงกว่า หรือว่าขายดีกว่า เพราะว่าคำว่าเพิ่มอีกนิดนี่แหละบางคนเผื่อไปเล่นเกมในอนาคตที่แม่งกิน VRAM เยอะบางคนเผื่อไปเล่นเกม 2K บางคนเผื่อไปอะไรต่างๆนานาก็อันนี้แล้วแต่แต่ในมุมมองของผมผมมองว่าถ้าคุณเล่นเกมแค่ Full HD อ่ะแต่ที่ผมเคย test มาเนี่ยตัว8กิกกับตัว 16 กิกมันยังคงให้ความรู้สึกที่ same same นะโอเค 16 กิกมันดีกว่าแหละแต่ว่าเวลาเล่นที่ Full HD ผมรู้สึกว่า same same โอเคบางเกมมันกินแรมเยอะกว่าจริงครับจริงมันมีจริงใช่แต่ frame rate มันเท่ากันบางเกมกินแรมเยอะกว่าก็จริงครับแต่มันก็ไป paging บนแรมเครื่องที่ทุกวันนี้มันก็มีเยอะแล้วไป32กิกไอ้ประเด็นนี้น่าสนใจ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมเองในฐานะที่เป็น iHAVECPU เองผมขายทั้ง2รุ่นเราก็ต้องว่าตามความจริง ถ้าถามผมผมก็บอกว่า 16 กิกดีกว่า8กิกแล้วผมก็ต้องตอบตรงๆว่า8กิกบางทีบางครั้งเนี่ยก็รู้สึกว่าโหดร้ายเหลือเกินสำหรับเกมที่มันกิน VRAM เยอะอย่างเช่น Spider-Man 2 อย่าง Indiana Jones พวกนี้หมดสิทธิ์เขาคงต้องบอกว่า8กิกมันไม่เพียงพอ แต่ point เราคือเราเป็นผู้บริโภค ผมเองก็อาจจะเป็นคนขายก็ได้แต่ก็เป็นผู้บริโภคการ์ดจอเหมือนกัน ในไทยเราปริมาณของการ์ดจอ NVIDIA ที่ไหลเข้าไทยเราก็แค่หลักพัน 2,000 3,000 ตัว ซึ่งน้อยมากที่อื่นเขาขายกันเป็นแสนแสนตัว จริงๆนะที่จีนที่อเมริกาพวกนี้ล่อกันเป็นแสนตัวไอเรานี่5,000 ตัว 6,000 ตัวนี่หน้าซิดกันละขายยังไงก่อนดังนั้นเนี่ยในฐานะชาวไทยหรือในฐานะแค่คนไทยคนหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย demand ของไทย supply ของไทยนั้นเราเป็นแค่แบบจุดเล็กจุดเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าผมจะสื่อถึงก็คือผมจะอธิบายประมาณว่าก็ตามมีตามเกิดมันทำอะไรไม่ได้8กิกก็8ไม่พอใจก็เพิ่ม16 ก็มีอยู่แค่นั้นเอง แต่ว่าวันนี้เราจะคุยกัน ในหมวดที่มันแบบโอเค ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน 2 ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอตัวที่เริ่มต้นและเล่น 2K ได้ อาจจะไม่ได้แบบปิดประตูปิดฝาโลงแบบ 5070 หรือว่า 9070 แต่แบบในความที่เป็นตัวชิปไม่ได้แรงเกินไป VRAM ไม่ได้น้อยเกินไปเอาตัวชิปไม่แรงเกินไปก็คือ 500 Ti กับ 900 XT VRAM ไม่ได้น้อยเกินไปก็คือ 16 กิก 16 กิก แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงเกินไป ก็เลยกลายเป็นตัวในระดับที่ mid range ของใครหลาย ๆ คนใช่ไหมอย่าลืมนะ entry อาจจะเป็น 5060 ตัว8กิกณเวลานี้นะ mid range ก็อาจจะเป็น 500 Ti 16 กิก 900 XT 16 กิก ถ้าเป็น high end mid to high ก็พวกนู่นเลยครับ 9070 XT 5070 Ti ตามลำดับ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่ลูกค้าถกเถียงกันมากที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วแน่นอนกลุ่มพวกนี้คือกลุ่มของคนกลางๆเลย อยู่ในเครื่อง 35,000 ขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผล test ผมเองเนี่ย test มาหลายๆเกมเป็น10 10เกมแล้ว เอาเป็นว่ามันต้องว่ากันเป็นเกมเกมไป เช่นเกมนี้แม่ง favor เขียว เกมนี้แม่ง favor แดง เกมนี้แม่งออกแบบมาแดงได้เปรียบดีกว่า เกมนี้ไม่มีmulti frame gen เขียวได้เปรียบ ดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์วันนี้อาจจะไม่มีแพ้ อาจจะไม่มีชนะ ผลลัพธ์อยู่ที่คุณชอบ ถ้าคุณชอบ AI ถ้าคุณชอบ multi frame gen คุณไปเขียว ถ้าคุณชอบ Ray Tracing คุณไปเขียว ถ้าคุณชอบ DLSS 4 คุณไปสีเขียว ถ้าคุณชอบแดง ถ้าคุณชอบพลังดิบ ถ้าคุณชอบ SR4 หรือคุณชอบเรื่อง price performance หรือว่าเรื่องประสิทธิภาพต่อราคาคุณไปแดง โดยส่วนใหญ่แล้วแดงเนี่ยถ้าแรงเท่ากันแดงราคาถูกกว่า หรือถ้ามันราคาเท่ากันแดงจะแรงกว่า ดังนั้นวันนี้ถ้าเราเปิดสเปคขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็น RDNA 4.0 ครับเจอกับ Blackwell อันนี้ถือว่าชนรุ่นเลยเพราะว่านี่คือ latest แล้ว 5 นาโนเมตรทั้งคู่ผลิตโรงงานเดียวกันคือ TSMC นะครับ L2 Cache เนี่ย 900 XT ค่ายแดงเนี่ยมี 4 เมกค่ายเขียวมี 32 เมก L3 Cache เขียวไม่มีแดงมี 32 เมก Shader Unit ครับหรือว่า core ประมวลผลมีจำนวนเหมือนกันนะคนละแบบนั่นเอง SP ของ 900 XT ครับหรือว่า Stream Processor เนี่ยก็คือ 2048 เขียวจะมี 4608 ดูผิวๆเนี่ยถ้าเรานับ core เนี่ยเขียวชนะแต่ว่าไม่เสมอไปนะเพราะว่ามันนับคนละแบบแล้ว core คนละแบบกัน แต่ว่าถ้าคุณใช้ในการทำงานที่ต้องใช้ CUDA Plugin เขียวได้เปรียบ แต่ถ้า DaVinci Resolve แดงได้เปรียบก็ว่ากันทางด้านเกมเป็นเกมเกมและโปรแกรมเป็นโปรแกรมโปรแกรมไปอีกนะครับ AI TOPS เหมือนกับแดงจะสูงกว่านิดนึงนะ แต่เขาบอกว่า 821 peak ไง แต่เขียวมาใน 759 นะครับ RT Core แดงคงตามหลังนะ Ray Tracing แดงถึงแม้บอกว่าพัฒนามาดีมากกว่า7 ซีรีส์แต่แดงคงตามหลังนะครับ32ใน Third Gen กับ36ใน Fourth Gen ครับ Tensor Core 64 ในแดง การมาครั้งแรกของ Machine Learning การมาครั้งแรกของ Tensor Core ใน 9,000 ซีรีส์นั้นจะเป็นยังไงต้องว่าติดตามดู ก็คือในระดับ Machine Learning ในแบบฮาร์ดแวร์แต่ว่าเขียวเนี่ย Tensor มาละ 144 ที่ 5th Gen Boost Clock แดงได้เปรียบชัดเจนนะ 3.1 GHz กับ 2.5 GHz Memory Clock แดงแพ้ยับเลยนะมันโดนคำว่า GDDR7 เข้าไปก็ยับเลยนะครับเขียวได้เปรียบที่เป็น GDDR7 ทำให้ความเร็วแรมสูงสุดถึง 28 Gigabit per sec แดงเพียงแค่ 20.1 นะครับ Sizing วันนี้เท่ากันนะครับ 16 กิกเท่ากัน แต่แค่ต่างกัน GDDR7 กับ GDDR6 ตรงนี้ Bus width เท่ากันครับคือ 128 บิต bandwidth ก็เป็นไปตามความแรงของเขียวที่เขียวมันเป็น GDDR7 ทำให้ bandwidth มันสูงขึ้น 448 กับ 322 ตรงนี้ การกินไฟเขียวกินไฟเยอะกว่านิดหน่อย 20 วัตต์อย่าไปนับเลย ดังนั้นเนี่ยผมเองทดสอบไปเร็วๆนี้วันที่มันเปิดตัวนั่นแหละ ก็ถือว่าแดงทำราคาได้ดีนะครับวันนี้ทดสอบไปเนี่ย i5 14 Series F นะครับ 10 Core 16 Thread Turbo 4.7 sink ลมเป็น ID Cooling SE 24 XT Plus Mainboard Gigabyte B70 MD3 HP การ์ดจอเป็น RX 900 XT ตัว Gaming OC นะครับแรม32 GB DDR5 อยู่แล้วนะ System พวกนี้ควรต้องเป็นแรม32 GB อยู่แล้วนะครับ Storage 1 TB Power Supply 650 วัตต์ 80 พัทบอลนะครับก็ประมาณ 30,490 ถ้าคุณเลือกค่ายแดง แต่ถ้าคุณเลือกค่ายเขียวก็ 33,000 3,990 รวมๆแล้วแดงเนี่ยราคาจะถูกกว่า 3,500 ดังนั้นเนี่ยเราก็ว่ากันไปเกมเกมไป เกมแรก The Last of Us Part 2 Remaster เนี่ยมัน support Multi Frame Gen อันนี้แดงโดน โดนตั้งแต่ยังไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับพลังดิบแดงโดนครับ 2K Very High พลังดิบเขียวแรงกว่านะ 60-85 เฟรม แดงแพ้ครับ 50-70 เฟรม แต่อย่าลืมนะ 3,500 นะ แดงถูกกว่า พอในส่วนของ upscaling ก็คนละตัวกันเนาะเขียวมี DLSS แดงมี FSR พอเปิด FSR 4 แล้วเนี่ย Frame Gen 2x เนี่ยแดงเล่นได้ครับ 150ถึง195 เฟรม พอเขียวเปิด Frame Gen 2x เท่ากัน เขียวเฟรมสู้ไม่ได้ 125ถึง160 เฟรม เขียวจะสู้ได้ก็ต่อเมื่อเปิด Multi Frame Gen 4x 195ถึง255 เฟรม แบบนี้เท่ากับอะไรครับ เกมแรกออกมาเนี่ยหืดเหมือนกันนะ พอ FSR 4 ของแดงแรงมาก 150ถึง195 เฟรม ก็พูดง่ายคือไล่ตามจี้มาแค่ 60 เฟรม แต่ว่าอีกตัวหนึ่ง 2x อีกตัวหนึ่ง 4x อะครับ Assassin's Creed Shadow นี่คืออีกเกมหนึ่งที่เขียวได้เปรียบเต็มๆ เพราะว่ารองรับ Multi Frame Gen นะ อะไรที่มันพัฒนาบน UE5 นั่นแหละ 2K ปรับ High Ray Medium นะครับ ถ้าเปิด DL กับ FSR Balance เฉยๆเนี่ยเฟรมเท่ากันทั้งคู่เลย คือ 55 65 เฟรม ถ้ามันได้เฟรมเท่ากันเนี่ยแบบเนี้ยผมถือว่าแดงชนะนะ เพราะแดงถูกกว่า แต่ถ้าแดงเปิด Frame Gen 2x นะ 85 110 เขียวเปิด Frame Gen 4x 145 170 อันนี้เขียวชนะครับ Forza Horizon 5 เนี่ยเป็นเกมที่เน้นพลังดิบ และส่วนใหญ่เนี่ยมันจะ favor แดง ก็ไม่แปลกใจที่แดงชนะครับ Full HD Extreme นะแดงได้ Average Frame Rate 154 ครับที่ Full HD เขียวได้ 144 เฟรม เขียวแพ้ 10 เฟรมครับ อันนี้แดงแรงกว่าแล้วก็ถูกกว่าด้วยนะ 2K แดงคงแรงกว่าครับ 130 กับ 123 เฟรมครับ Black Myth Wukong ครับ อันนี้คุณต้องยอมเขียวอยู่แล้ว เขียวได้เปรียบมากนะ 2K Cinematic เปิด Ray Tracing ไว้ที่ High วัดกันพลังดิบ เปิด Ray เขียวชนะ 2 เท่า 16-18 เฟรมกับ 8-9 เฟรม อันนี้เขียวชนะ 2 เท่า แต่ถ้าเรายังคงอยู่ Ray Very High แล้วเราเปิด Frame Gen 2x 4x ก็ว่ากันไปนะครับ 2x เนี่ยเอาตรงๆนะแดงเขียนไม่ขึ้นเลย พอเปิด Frame Gen 2x ปุ๊บแดงได้แค่ 25-40 เฟรม เขียวพอเปิด 2x ปุ๊บเล่นได้ครับ 60-70 เฟรม แล้วเปิด 4x เล่นได้ 100-125 เฟรม แต่ถ้าเราวัดกันที่พลังดิบปิด Ray อะสูสีกันเลย 29 เฟรมกับ 28 เฟรมสูสีมากนะครับ Red Dead Redemption 2 ก็เป็นอีกตัวหนึ่งอีกหนึ่งตัวอย่างที่เป็น favor แดง แล้วก็ favor พลังดิบ แดงชนะครับ 4 เฟรม 102 เฟรมกับ 98 เฟรม ก็คือ 2K ปรับ Texture Ultra Tier เป็น High นะครับ Monster Hunter Wilds อันเนี้ยไม่ต้องพูดก็รู้ว่าแดงชนะครับ เพราะว่ารองรับ FSR 4 Full HD ปรับ High Ray Tracing เป็น High 920 XT ครับ FSR 4 Frame Gen กดไป 110 135 เขียว DLSS 4 Frame Gen 2X 90 ถึง 115 แพ้ถึง 20 เฟรม แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันคนละ upscaler กันนะครับ แต่ถ้าพลังดิบครับทำมันเล่นไปนะ แดงพลังดิบก็ยังคงแรงกว่านะใน Monster Hunter Wilds นะครับ 50 60 กับ 45 65 เฟรมสูสีกันนี่แหละ พอเป็น 2K FSR 4 Frame Gen เนี่ย 90 ถึง 100 เฟรม แดงได้ 90 ถึง 100 เขียวได้แค่ 75 85 พลังดิบพอๆกันนะครับ ถ้าเป็น Monster Hunter Wilds เนี่ยแดงได้เปรียบเพราะมันถูกกว่าอุ๊ยอันนี้แรงกว่าถูกกว่านะ Monster Hunter Wilds แดงแรงกว่าและแดงก็ยังถูกกว่าอีก โอ้ยน่าสนใจมาก PUBG 2K All Ultra แดงได้ 120 160 เขียวได้ 125 185 Full HD All Ultra แดงกลับมาชนะฮะ120 205 กับ 110 200 4K All Ultra เนี่ยเขียวชนะ 90 95 แดงได้เพียง 60 65 ครับ Cyberpunk 2077 ต้องยอมเขียวนะ ถ้าเราเปิดผ่านปรับสุด FSR 3 มันสู้ DLSS 4 ไม่ได้อยู่แล้วนะ แดงเปิด FSR 3 Frame Gen เนี่ย 60 70 เขียวได้ 70 80 เฟรมเท่านั้น แต่ว่าเขียวยังไม่จบแค่นี้ไง 3x 95 110 แล้ว 4x 120 103 30 จบเลย แต่ถ้าปิดพลังดิบปิด Path Tracing เนี่ยเล่นได้ทั้งคู่นะ ใช้คำนี้ดีกว่าเล่นได้ทั้งคู่เลย Delta Force Warfare ครับ อันนี้วัดดิบล้วนๆนะ 2K Ultimate พลังดิบแดงเล่นได้สูสีกับเขียวเลยผมว่าเขียวอาจจะชนะด้วยซ้ำไปคือแดงเล่นได้ 75-100 เฟรม เขียวได้ 70-115 เฟรมเพราะต่างคนต่างเปิด frame gen แดงเนี่ยเปิด FSR frame gen ได้ 170 190 เขียวได้ 150 180 ก็ถือว่าสูสี Marvel Spider-Man ครับ อันนี้เปิดได้แค่ frame gen 2x นะ 2K Very High Ray Ultimate ปรับสุดนะครับ 2K อันนี้จริงแล้วเนี่ย Spider-Man 2 เนี่ยตอนที่ test เนี่ยรู้สึกมัน bug มันเปิด 4x ได้ แต่ตอนนั้นผมเปิดไม่ได้มั้งก็ตามนี้ก็ได้แดงได้เปรียบถ้า 2x เท่ากัน แต่อย่าลืมว่าเขียวมี multi frame gen นะครับก็คือว่าถ้าเป็นแดงได้ FSR 4 frame gen 2x เนี่ย70 130 กับ 70 101 Marvel Rival อันนี้ต้องบอกเลยว่าโดนเขียวเต็มๆ 2K Ultra พลังดิบเขียวแรงกว่านะ65 70 กับ 60 65 ครับ แต่ถ้าปรับเป็น 2K Ultra แล้วเปิด Upscaling เนี่ย FSR 4 แรงนะได้ 125 ถึง 150 บนแดง เขียวถ้าเปิด frame gen 2x เท่ากัน 125 ถึง 145 เฟรมเท่ากันเลย แต่ว่าเขียวแม่งมี multi frame gen ครับ แม่งกดไป 210 ถึง 255 เฟรมนะครับ Ghost of Tsushima 2K พลังดิบ อันนี้ต้องบอกเลยว่า favor แดง 75ถึง 80 เฟรมสำหรับค่ายแดง เขียวได้ 60 ถึง 65 เฟรมนะครับ Helldivers 2 2K Ultra พลังดิบเขียวแรงกว่านะ 65 70 เฟรมกับ 60 70 เฟรมก็คือพอๆกันนั่นแหละ Call of Duty BO6 แบบว่า 6 แดงแรงกว่า เกมนี้มันเป็น Full HD Extreme 101 กับ 80 เฟรม ถือว่าแดงแรงกว่า เห็นปะผมถึงบอกไงว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผล test วันนี้มันแล้วแต่คนชอบ ใครที่ชอบเล่นเกมพลังดิบ หรือว่าเล่นเกมที่รองรับ FSR 4อ่ะเช่น Monster Hunter Wilds เช่น Red Dead Redemption 2 เช่น Forza พวกเนี้ยที่ไม่มี upscale อ่ะวันนี้แดงได้เปรียบ เพราะบางเกมเนี่ยแดงแรงกว่า และถูกกว่าถึง 3,500 ของเลยขายดีขนาดนี้ไง แต่เกมไหนก็ตามแต่ถ้ามันมีคำว่า Ray Tracing เข้ามาเกี่ยว ถ้ามีคำว่า Multi Frame Gen เข้ามาเกี่ยว เรียบร้อยโรงเรียนจีนเสร็จเขียวหมดเลย ดังนั้นการ์ดจอทั้งสองรุ่นวันนี้อาจจะไม่มีผลตัดสินก็ได้ เพราะความเหมาะสมแม่งอยู่ที่เกมที่คุณจะเล่น ถ้าคุณจะเล่น Cyberpunk 2.7 เขียวหรือแดงครับ เขียว ถ้าคุณจะเล่น Monster Hunter Wilds คุณจะเขียวหรือแดงครับ แดง ไอ้ยี่ยกอย่างแค่2เกมนะ ดังนั้นเนี่ยย้ำอีกรอบหนึ่งเกมไหนที่เน้นพลังดิบแล้วคุณต้องการ save งบแดงคือคำตอบ เกมไหนที่การมาถึงของคำว่า Ray Tracing การมาถึงของคำว่า Frame Generation หรือคำว่า Multi Frame Gen เขียวคือคำตอบ FSR 4 ดีขึ้นไหมกับ FSR 3 ดีขึ้นไหมดีขึ้น แต่ยังดีไม่สู้ DLSS 4 FSR 4 ดีกว่า FSR 3 เยอะไหมเยอะภาพดีกว่าเดิมเยอะแยะมากมายแต่ยังไม่สู้เขียว FSR 4 เนี่ยอยู่ระหว่างกลางของ DLSS เก่าคือ CNN กับใหม่คือ Transformer ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่า DLSS ยังชนะ FSR อยู่นะครับ อาจจะต้องรอ Redstone อะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไป หรือว่า Multi Frame Gen ของเขียวยังเป็นคงเป็นตัวแสบอยู่ ที่ทำให้แดงนั้นมันก็สู้ไม่ได้เรื่องของเฟรมจะเฟรมจริงเฟรมปลอมไม่สนใจอะเฟรมจริงเฟรมปลอมลูกค้าไม่สนใจแม่งมาจาก MSI Afterburner เฟรมมาจากตัวบอกเฟรมคือจบแล้วตามนี้ แล้วก็เรื่องของ Ray Tracing ที่เขียวยังกุมความได้เปรียบอยู่ถึงแม้แดงจะบอกว่าฉันแรงกว่า7,000ซีรีส์ทั้ง2เท่าเขาอัปเกรด Ray Tracing มาจากตัวรุ่นพี่เขาอะคือ7,000ซีรีส์เนี่ยถึง 2 เท่า แต่ยังคงสู้เขียวไม่ได้อยู่ดี เรื่องของ Ray Tracing นี่คือสิ่งที่คุณต้องยอม Driver ตอนนี้ผมว่าพอๆกันดังนั้นวันนี้เนี่ยผลทั้งสองตัวนี้ผมมาให้ดูเนี่ยไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดเลยครับแต่มันขึ้นอยู่ว่าเกมที่คุณจะเล่นเนี่ยมันเกมอะไร ถ้าเล่น Forza ไปแดงเล่น Black Myth ไปเขียวง่าย แต่ไม่ต้องเลือกเยอะครับ แล้วคุณล่ะ ถ้าเลือกได้ชอบเขียวหรือชอบแดง หรือว่าชอบ iHAVECPU ครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเถียงกันเยอะ จะซื้อเขียวจะซื้อแดงก็มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับและนี่คือผล test ประกอบคุยกันแบบง่ายๆ แล้วจากที่ผมไลฟ์สดไปเต็มๆแล้ววันนี้เรามา recap แล้วเล่าให้ฟังสบายๆระหว่างเขียวเจอกับแดงจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ